โอ้ ลองตี
เดียวกันนะ กระโดด
ขับไม่เป็น งานเข้าแล้ว
มานี่ มานี่ มานี่
เอ้า เรียกใคร เขาเรียกตัวเองอะ ให้ตามเขาไป แล้วก็เรียก
มานี่ มานี่
เอ้า เออ แม่นแล้วแหละ สตาร์ท
อยู่นั่นแหละ สตาร์ทเลย
เราขับผ่านหน้ากล้องหน่อยนิดนึง
ไม่ ไม่ ขับ ขับ ค่อยๆ ค่อยๆ ดัน ดันอันนี้คู่นะ ค่อยๆ ดัน ดันอันนี้คู่ แล้วก็เร่ง เร่งคันเร่งอยู่ฝั่งโน้น น่ะ คันเร่ง เร่งให้เกก่อน
อันนี้คือเดินหน้าถอยหลังใช่ไหมเนี่ย
ถ้าข้างเดียว ข้างเดียวมันก็จะเดินอย่างนี้ แบบหมุนอ่ะ
โอเค โอเค โอเค
เออ
เฮ้ย กลัวว่ะ
ถ้า
ตกอ่ะ
อันนี้คันเร่งครับ
ถ้า
อันนี้คันเร่งครับ
ใช่
ดึงขึ้น
เร่ง ไม่เป็นไรหรอกครับ พี่ตี๋ไม่กระชาก ไม่กระชากครับ ถ้าพี่ตี๋ไม่กระชาก control มันก็จะไม่กระตุกอะไร
อ๋อ มันทำงาน
มันก็ค่อยๆ ไป
สตาร์ทเลยใช่ไหม
ใช่ครับ สตาร์ทได้เลย
โอเค แต่อย่าออกรถ ลงไกลเลย
เฮ้ย ลงดีกว่าว่ะ
ไม่
อย่างนั้นเลย อย่างนั้นได้ ยืนเกี่ยวได้ไหม รถมันไม่กระชาก รถมันนิ่ม
ได้ปะ
ลอง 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 ลอง
ลองก่อน ลองก่อนดิ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เป็นไง ฮะ
เมื่อกี้จะเอียบไปโยก
เหรอ
เร่ง
เดี๋ยว
อีก
พร้อมกันเลย
เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะ ลงมาแล้วว่ะ ของแท้ว่ะ เลี้ยวขวา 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 เลี้ยวขวาก่อน เลี้ยวขวาก่อน ของแท้แท้ว่ะ ของแท้แท้ว่ะ ของแท้ว่ะ ของแท้ว่ะ
เร่งเครื่องอีกเลย เร่งเครื่องอีก เร่งเครื่องอีก อีก เออ ดันเลย พร้อมกันแรงๆ ทางนี้อะ ดิฟเลย ดิฟ ดิฟเลย หมุนเลย หมุน หมุน หมุนเลย หมุน ดึงข้างหนึ่งกลับ ดึงข้างหนึ่งกลับ ได้
เออ
ของแท้ว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่อยู่ได้
เดี๋ยวพี่เอื้องอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวขี่กับผมก่อน เดี๋ยวพี่เอื้อง
เฮ้ยแต่เอียวชาหงายหลังหรือเปล่าวะ
แล้วจะเหยียบสับแรงซะด้วย
เออนั่งกับผมก่อน
กลัวตกอ่ะ
จะบอกไว้แน่ๆนะพอ
เว้ยบอกให้คล่อมตรงกลางเลย
เอออันตรายอันตรายอันตราย เรื่องของแท้ว่ะ
โอ้
ถูกใจตีเลยนะเป็นไรก็ทำเมียใหม่ด้วย
จบได้เมียใหม่แล้ว เฮ็ดดีเฮ็ดดี เฮ็ดดีจ้างหมูสังเร็วนะ
โอ้ยเสียวอ่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
โอ้ย
แม่
พูดเลยขนาดนี้เหรอ
สุดจัด หมดเจริญจัดให้